ชายคนหนึ่งค่ะบุกเข้าไปในธนาคารแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็ใช้น้ำมันราดใส่ตัวผู้จัดการค่ะข่มขู่เรียกเงิน ห้า ล้านบาท แต่ว่าผู้จัดการไม่ยอม แล้วก็หลบหนีออกมาได้ค่ะ คลิปวิดีโอที่ผู้ใช้โทรศัพท์มือถือบันทึกภาพเหตุการณ์ขณะที่ชายคนหนึ่งค่ะสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีฟ้าแล้วก็สวมฮู้ดนะคะแมสปิดบังใบหน้าเดินถือขวดพลาสติกบรรจุน้ำมันเบนซินบุกเดี่ยวเข้าไปที่ธนาคารอยู่ภายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการก่อนที่จะใช้น้ำมันเบนซินที่เตรียมมาราดใส่ผู้จัดการหญิงของทางธนาคารแล้วก็ขู่ค่ะบอกว่าให้ส่งเงินมาให้ ห้า ล้านบาทแต่ว่าผู้จัดการเนี่ยค่ะพยายามขัดขืนแล้วก็หลบหนีออกมาได้ หลังจากการข่มขู่ไม่สำเร็จผู้ก่อเหตุก็พยายามวิ่งหนีออกจากห้างแต่ว่ามีพลเมืองดีแล้วก็พนักงานขนส่งอาหารนะคะพยายามช่วยกันไปสกัดเอาไว้นะคะแต่ว่าผู้ก่อเหตุยังสามารถวิ่งหลบหนีออกไปได้จนกระทั่งมีนักศึกษาคนหนึ่งที่เขามาเดินช้อปปิ้งภายในห้างได้ยินว่ามีประชาชนร้องขอความช่วยเหลือก็เลยช่วยไปสกัดเอาไว้ได้นะคะผู้ก่อเหตุเนี่ยอ้างว่าเดินทางมาจากจังหวัดชลบุรีปัจจุบันเขาตกงานไม่มีรายได้จึงตัดสินใจก่อเหตุขึ้นค่ะ
มันมาขู่แล้วได้ราดไหม ไม่ได้ราด
เพราะว่า เขาสู้ก็เลยไม่กล้าไม่กล้าจุด
อ๋อ จะตั้งใจจะมาเอาเงิน ทำไมอ่ะทำไมถึงทำอ่ะ
คือทางตันของชีวิต
ถ้าตัว ทำตามเพราะอะไรอ่ะเป็นหนี้หรืออะไร
ไม่ไม่ได้เป็น
ไม่มีเงินใช้ ตกงานก็เลยจะหาเงินใช้ แล้วไม่รู้อ่ะว่าห้างเขาระบบป้องกันเขาเพียบภาพไปหมดเลย ปกติอยู่แถวนี้ไหม ไม่อยู่มาจากไหนอ่ะ
ชลบุรี
เบื้องต้นอาสากู้ภัยได้ปฐมพยาบาลผู้ก่อเหตุเนื่องจากบริเวณใบหน้ามีร่องรอยฟกช้ำเล็กน้อยจากการที่เข้าไปสกัดของพลเมืองดีนะคะก่อนที่ตำรวจสภ.บางพลีจะมารับตัวไปดำเนินคดีค่ะ
พฤติการในวันนี้เนี่ย ตัวผมเองก็มองว่า มีความไม่ปกติอยู่ตรงที่ธรรมชาติของคนร้ายเนี่ยถ้าถ้าจะเข้ามาก่อเหตุเกี่ยวกับเงินในธนาคารเนี่ยไม่ไม่น่าจะเอาน้ำมันมาหรือมีพฤติการอย่างนี้ตัวเองก็เลยตรวจสอบประวัติไปทางอำเภอบ้านบึงซึ่งซึ่งเป็นบ้านของเขานะครับ แต่ว่ายังยังไม่พบพฤติการที่ที่สอบไปในทางว่าเขาไม่มีความ ปกติยังไงแต่ทราบทราบจากประวัติว่าเขามีคดีทำร้ายร่างกาย เพราะฉะนั้นตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่ครับ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาน่วงเหนี่ยวกักขังและกรรโชกทรัพย์นะคะส่วนข้อหาพยายามชิงทรัพย์ตอนนี้อยู่ระหว่างพิจารณาข้อกฎหมายเพิ่มเติมค่ะ